ครับผมมาดูวิธีการติดตั้งกล้องถอยหลัง Mazda CX-3 นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ของผมเป็นชุดปลั๊กเสียบที่ฝาท้ายตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ครับผมก็วิธีแกะนะครับผม ตัวนี้พลาสติกตัวนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะมีมีพุกอยู่นะครับ เอาสองมือนะครับผมปึ๊บสองมือง้างนี้นะครับผม ตรงนี้มีพุกอยู่นะครับ เอาสองมือนะครับปึ๊บอ่า อันนี้เป็นพุกพลาสติกที่มันล็อกกันเองนะครับผมตรงนี้ อืม ครับผม ก็ตรงนี้มันจะมีพุกพลาสติกของตัวนี้ล็อกค้างไว้นะครับ บีบข้างในก็ได้นะครับ ถ้าจะเอามันเกะกะนะครับ เอาไขควงเล็กๆจิ้มผมไปดันดันตัวล็อกข้างในนะครับ ผมเอาออกก่อนเพราะว่ามันดูแล้วเกะกะอ่าครับผม ก็ตัวนี้นะครับพุกเหล็กตัวเนี้ย ก็ตอนถอดมาน่าจะหลุดไปข้างในนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหามันนะครับ ผมตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวพุกเหล็กนี้นะครับ มันจะร่วงเข้าไปข้างในนะครับ ผมเอาไขควงที่เป็นแม่เหล็กเดี๋ยวเราค่อยไปหาตอนหลังนะ ครับก็จะเจอปลั๊กนะครับ ผมปลั๊กตัวนี้เลยครับ ที่เราจะใส่นะครับปึ๊บดึงตัวนี้ออกนะครับ มาเสียบเข้าไปให้ดังปึ๊บนะครับ ผมให้เข้าล็อกเนาะก็ยัดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ก็เสียบปาบอ่าอันนี้ ทีนี้เรามาเทสก่อนได้เลยนะครับผมปึ๊บอ่ากล้องนะครับ ครับผมก็ เราวางกล้องไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้ารถวิธีการเทสนะครับ ผมก็เอากุญแจไว้ในรถนะครับ แล้วก็กดปุ่ม power สองครั้งให้เรือนไมล์ไฟติดนะครับ สังเกต สังเกตที่เรือนไมล์ไฟติดนะครับผม อ่าครับผมพอจอมาปกติแล้วกดปุ่มสองปุ่มครับผม ตัวปุ่ม push ตัวนี้นะครับ กับปุ่ม Navy ครับผมสองปุ่มค้างครับ ค้างแช่ไว้จนจอจอรถรีสตาร์ทนะครับผม อ่าจอรถแช่ไว้จอ restart แล้วนะครับ restart แล้วกดปุ่มเล็กครับตรงเกียร์ตรงนี้นะครับกดปุ่มเล็กดันเกียร์ถอยครับ อ่า อันนั้นผมวางไว้เฉยๆนะครับตัวกล้องก็คืออันนี้คือภาพเข้าแล้วนะครับคือใช้ได้แล้ว ดันเกียร์กลับครับ ปึ๊บกดปิดครับผม ไปทำการติดตั้งต่อได้เลยนะครับผมโอเค เราก็ดึงออกก่อนนะครับ ต่อนะครับก็แกะตัวนี้นะครับผม พุกนี้ก็คือ ถ้าเอาปลายเล็บดึงตัวตรงกลางขึ้นนะครับผมเนี่ย เอาปลายเล็บจิกตรงกลางขึ้นนะครับแล้วก็ดึงออกได้เลย ครับผมแล้วก็พุกตัวนี้ไว้ไว้แฝนแผ่นปิดท้ายนะครับผมให้ให้ดึงปลายนี้นะครับผมให้ดึงปลายเนี่ย ดึงปลายนี้ขึ้นปุ๊บอ่า ก็ปุ๊บอ่าครับ สองข้างนะครับเหมือนกัน ปุ๊บอ่าทีนี้ ไอตัวนี้จะเป็นตัวยากนะครับผมตัวยากนะตัวแกะเนาะ ง้างเอามือเอามือสอดตรงนี้นะครับแกะล็อกพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะครับ มันจะมีพุกเหล็กเหมือนกันนะครับผม มันจะมีพุกเหล็กอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีตะขอตะขอค้างไว้ตรงนี้ด้วย เวลาจะเอาออกครับสอดมือมาเนาะแล้วก็ตรงนี้กดไว้ก่อนนะครับอย่าให้มันเด้งออกไปทีเดียว กดไว้นะครับ ให้ดันพุกเหล็กอ่าอันนี้คือเอามือนี้ดันพุกเหล็กออกนะครับผมแล้วตะขอเนี่ย ให้เราดันดันไปหน้านะครับผมมันจะออกยากนิดนึง อ่า มันจะเป็นตะขอเกี่ยวกลับนะครับผมแล้วก็พุกเหล็ก เอามือเอามือไปดัน เอาตรงนี้กดไว้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ตัวนี้จะหักนะครับผม อ่าครับมาดูข้างข้างหนึ่ง ครับผมเนี่ยเอาตัวนี้ง้างง้างล็อกตรงนี้ออกก่อนนะครับ ก็สลับมือ พลาสติกจะคมมากนะครับคมมากเลย มือนี้มากดไว้นะครับ อ่าครับผมปึ๊บ อ่า แล้วก็ดันดันขึ้นนะครับดันขึ้นไปนู่นนะ ตัวนี้จะแข็งหน่อยนะครับผมก็ ทำกันด้วยความระมัดระวังนะครับก็จะเจอพุกเหมือนเดิม อ่าครับผมแล้วก็ ตัวนี้ พอดีเพิ่งตัดเล็บนะครับ ไม่มีเล็บ ดึงจากข้างบนนะครับ ปึ๊บโอเคทีนี้พอหมดแล้วเนาะ เริ่มจากมุมนี้ครับ เอามือสอดนี่ครับ ปึ๊บดึงลงมาเลย อ่าค้างไว้ก่อน มาฝั่งนี้ อ่า ครับผม อ่าครับผมหมดละ ถ้าเกิดว่ามีพุกตัวนี้ติดค้างอยู่นะครับผมให้ให้ให้งัดออกมาก่อนเนาะตอนใส่กลับให้งัดจากนู่นมาใส่นี่ก่อนนะครับแต่นี่ไม่ค้างนะครับผม เก็บไว้ ครับผมทีนี้ อ่าตัวนี้คือตำแหน่งแป้นที่ปิดรูกล้องอยู่นะครับกล้องมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ล้วงมือมาข้างในครับมันจะเป็น กิ๊บดันนะครับเราก็ดัน อ่าไอตัวนี้เก็บไว้นะครับผม ไอยางรองตัวนี้เก็บไว้ ลักษณะกิ๊บเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ไปดันข้างในนะครับผมดันกิ๊บนี่ ดันนี่ดันนี่นะครับคือไปดันข้างในแล้วก็ดันออกนะครับผมโอเค โอเคครับผมยางนี้เราก็จะเก็บไว้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็ตัวนี้ด้วยของผมก็จะเป็นล็อกเหมือนคล้ายๆของเดิมศูนย์เลยนะครับผม สายจิ้มเข้าไป ปึ๊บอ่ากดล็อกเลยเหมือนกันนะครับผมเนี่ยแข็งปักเลยนะครับผม ก็ทีนี้ สายกล้องนะครับ ก็ คือถ้าใครไม่มี cable tie เนื่องจากสายตัวนี้มันผมร้อยท่อกระดูกงูแล้วเนี่ย ไม่ ลูกค้าไม่ไม่ต้องรัด cable tie ก็ได้นะครับผมถ้าใครไม่มีเนาะก็ร้อยร้อยไฟตัวสายนี่มานะครับผม ก็แต่ว่านี่ผมก็จะรัด cable tie ให้ลูกค้านะครับ อ่า จริงๆแค่นี้แล้วก็เราประกอบกลับนะครับผมอันนี้ก็โอเคเราก็ เก็บความเรียบร้อยนะครับ ครับผมก็เก็บงานไปนะครับ ครับก็จะมีท่อนหนึ่งที่เป็นสายกล้อง ธรรมดานะครับผมก็จะไม่ได้ร้อย สายนะครับอันนี้ก็ พยายามรัดให้ cable tie พยายามรัดอย่าให้ cable tie ไปกดที่สายมันโดยตรงนะครับผมรัด รัดแบบผมนะครับดูอันนี้เทคนิคมันนิดนึงนะครับผมก็ ให้สาย cable tie มันมารัดตรง ตรงข้อต่อกล้องตรงนี้นะครับอย่าให้ไปกดสายโดยตรงอย่างนี้นะครับผม อนาคตอาจจะเสียได้ โอเคก็ตัดครับ โอเคครับผมลองดูนะครับอันนี้ ปึ๊บอ่ะนะครับดูนะครับเสียบปลั๊กนะครับเดิมทีเดิมทีปลั๊กนี้มันเสียบกันแล้วก็ มีปลั๊กผมเข้ามาเสียบตรงกลางไม่เราไม่มาตัดต่อสายไฟรถนะครับผม ครับก็ ปึ๊บอ่ะนี่นะครับ เลาะเลาะมามีท่อกระดูกงูนะครับเอามาเสียบมารัดกันไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำการประกอบกลับครับเดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูละเอียดเลยนะครับผมว่าประกอบกลับกันเริ่มยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ อ่ะถ้าเกิดเหมือนที่บอกตะกี้นะครับถ้าพุกตัวนี้ติดค้างอยู่ที่ฝาท้ายให้ไปงัดมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เราพุกเราแกะออกมาอยู่ปุ๊บ ใส่เข้าไป อ่ะนะครับค้างไว้ค้างไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เอามือนี้ดันตรงนี้นะครับ อ่าดันนะครับเข้าล็อกค้าง ค้างอ่าในปุ๊บอ่า มาดูข้างนี้ อ่านะครับ ไล่ตบนะครับผม นี่ครับ กลับเข้าหมดแล้ว ก็ ถ้าเกิดว่าใส่ไม่เข้าใจเย็นๆนะครับถอดใส่ใหม่นะอย่าไปขืนมันนะครับ พุกเนี่ยก่อนจะใส่ก็คือตอนเราเอาออกเราดึงขึ้นนะครับก่อนจะใส่กลับก็ดึงขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอมานะครับลูกค้ามาเปลี่ยนกล้องนะครับ พุกจะอ้า คือโดนร้านร้านเก่าหรือใครก็ไม่รู้แล้วครับไปทำไม่เป็นก็คือใส่ลงไปไม่หมดนะครับผม เราดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ใส่ให้ตรงรูนะครับผม ปุ๊บมันจะไม่อ้านะครับผม <laughs> มันไม่เสียนะถอดได้เป็นร้อยครั้งนะ อ่าครับ ตัวนี้อ่า นะครับไอ้พุกเหล็กนี่มันชอบหลุดนะครับผม พุกเหล็กตัวนี้หลุดมาเนี่ยเราต้องบีบก่อนนะครับ บีบก่อนหนึ่งเพื่อให้มันหนีบ นะครับเนี่ยบีบบีบลงมานิดนึงก่อนให้มันหนีบนี่นะครับปุ๊บอ่า วิธีการใส่ตัวเนี้ยให้เอาตะขอเนี่ยไปเกี่ยวก่อนนะครับ อ่าครับผมปุ๊บ แล้วก็ ตัวนี้นะครับแล้วก็พุกเหล็กตัวนี้ อ่ากดลงไปตรงนี้นะครับ พุกเหล็กก็จะเข้าดังปักเลย เนี่ยครับมันชอบหลุดถ้าเราดึงอ้าออกมาแล้วเราต้อง บีบ บีบกลับมานิดนึงนะครับ โอเคครับ วิธีการใส่เหมือนเดิมเกี่ยว เกี่ยวข้างในก่อนนะครับอย่าเพิ่งด้านฝั่ง อ่าครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ครับตัวนี้ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งชอบอ้าชอบหักนะครับผม อ่าสังเกตรูลองลองถ่ายรูนี่ ครับต้องเอาไว้เนี่ยให้ตรงรูนะครับต้องเล็งให้ตรงรูนะอย่าไปขืนมันนะ ไม่เข้าก็ถอดออกมาบีบใหม่นะครับอย่าไปขืนมันเนาะ อ่าเนี่ยผม มีความชำนาญนะครับเข้าง่าย เล็งง่าย อ่าครับผมแล้วก็กดตัวนี้เข้าไป โอเคทีนี้ ตะกี้บอกแล้วนะครับผมคลิปเหล็กคลิปเหล็กตัวนี้มันหลุดร่วงเข้าไปข้างในตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรา ไปเอาไขควงที่เป็น แม่เหล็กมาดูดนะครับ คลิปตัวนี้หลุดโอเคโอเคครับผมอันนี้ก็เราก็มาหา เนี่ยครับเนี่ย
อันนี้รุ่นล่าสุดเลยสองพันยี่สิบ
คลิปมันร่วงอยู่
ดีว่าระบบอันนี้เขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรไปเนาะ
ใช่ครับพี่ ครับก็อ่าตะกี้เรา ไอตัวนี้นะครับ ถ้ามันค้างอยู่มันจะผมส่วนตัวผมเองผมรำคาญนะครับผมถ้าค้างอยู่ผมก็จะบีบ ผมก็จะบีบข้างในนะครับผมเนี่ย บีบบนล่างนะครับ งัดมันออกมานะครับ ต้องทำดีๆนะครับผมตัวนี้ อย่าให้มันเสียหายเนาะ เราก็ใส่กลับเข้าไปปุ๊บอ่า ครับผม ปุ๊บอ่าทีนี้ อ่ามันมีพุกเหล็กอยู่กดพุกเหล็กเข้าไปนะครับ อ่าตำแหน่งพุกเหล็กอยู่นี่อ่า นี่นะครับเหมือนเดิมแน่นปัก เสร็จจบเลยนะครับ ครับก็ เดี๋ยวเราไปดูมุมกล้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่ออยู่ตำแหน่งมันแล้ว เราไปดูหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อถ้าเกิดว่า เราทำตรงนี้นานเกินสิบห้านาทีเราต้อง reset จอใหม่นะครับผม โอเค เดี๋ยวปิดงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับ ครับกดสองครั้งนะครับผม เรือนสังเกตเรือนไม้ไฟติดเนี่ยมันจะจ่ายไฟเหมือนรถสตาร์ทเลยนะครับผมแค่ เราไม่ได้เหยียบเบรกให้รถสตาร์ทนะครับผมถ้าเรือนไม้ไฟติดมันจะจ่ายไฟเหมือนรถสตาร์ทเลย อ่าครับกดปุ่มเล็ก อ่า นะครับ นะครับผมก็ จะเห็นท้ายรถเลยนะครับผมก็ มุมสูงอะไรก็โอเคเลย ประมาณนี้ครับผมใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่า เราทำงานนานเกินสิบห้านาทีจากที่เรา reset ไว้แล้วครั้งแรกนะครับเราจะต้องมากด ถ้าเกิดว่าเข้าเกียร์ถอยแล้วไม่มาเนี่ยเราต้องมากด reset ใหม่กดปุ่ม volume เสียงกับปุ่ม navi ค้างเหมือนเดิมนะครับผม โอเคก็ฝากไว้เท่านี้ครับ